สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับ YouTube ช่องหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นๆทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชน หรือ BPP ผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้าคุณภาพเพื่อโลกที่ยั่งยืน ด้วยสมดุลของพอร์ตธุรกิจจากทั้งพลังงานเชื้อเพลิงทั่วไป Thermal Power Business และพลังงานหมุนเวียน Renewable Power Business ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกปิดไตรมาสเศษสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยผลกำไรต่อเนื่องจากประสิทธิภาพ และเสถียรภาพของโรงไฟฟ้า ทั้งนี้ในไตรมาสเศษสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้านปูพาวเวอร์มีกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่าย อี บี ไอ ที ดี เอ เก้าร้อยสิบหก ล้านบาทลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนและมีกำไรสุทธิรวม แปดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน โดยมีรายได้รวมจากโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมทั้งสามแห่งในประเทศจีนจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า จากการเพิ่มขึ้นของปริมาณการขายไฟฟ้าและไอน้ำ สะท้อนถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า บริษัทรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจำนวน หกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท จากโรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี โรงไฟฟ้า เอช พี ซี ทั้งนี้บ้านปูพาวเวอร์เตรียมเข้าคำนวณดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap Index สะท้อนปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งและเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องสูง พร้อมทั้งคาดว่าภายในปีนี้จะมีโรงไฟฟ้าเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์เพิ่มอีก สาม แห่ง ได้แก่โรงไฟฟ้าซานซีลู่กวงในจีนและโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในญี่ปุ่น สอง แห่งคือยามางาตะและยาบูกิ นอกจากนี้บ้านปูพาวเวอร์ยังมุ่งสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย สาม ยุทธศาสตร์คือ ต่อยอดธุรกิจจากระบบนิเวศทางธุรกิจกลุ่มบ้านปู หาโอกาสการเติบโตในประเทศที่มีศักยภาพ และผลักดันการเติบโตของบ้านปูเน็ก นายกิระณลิมปพยอมประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชน กล่าวว่าแม้ในช่วงที่ผ่านมาสภาพแวดล้อมทางธุรกิจและเศรษฐกิจโลกจะมีความท้าทายอย่างยิ่ง แต่บ้านปูพาวเวอร์ยังสามารถรักษาการเติบโตของธุรกิจไว้ได้อย่างแข็งแกร่ง โรงไฟฟ้าทุกแห่งสามารถเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเราให้ความสำคัญต่อการปรับปรุงพัฒนาการเดินเครื่องของโรงไฟฟ้า และการนำเอาเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม High Efficiency Low Emission เอช อี แอล อี เข้ามาใช้โดยเฉพาะในไตรมาส สาม ที่ผ่านมา โรงไฟฟ้าเจิ้งติ้ง ในจีนได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่นจากความสามารถในการควบคุมการปล่อยมลภาวะในระดับต่ำ นอกจากนี้เรายังมุ่งบริหารจัดการโครงการโรงไฟฟ้าต่างที่อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง ทั้งโครงการโรงไฟฟ้าซานซีลู่กวงในจีน และโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในญี่ปุ่นสองแห่ง ได้แก่ยามางาตะและยาบูกิ เพื่อให้สามารถเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ตามแผนรวมไปถึงการบริหารกระแสเงินสดที่แข็งแกร่ง เตรียมพร้อมสำหรับลงทุนในโครงการใหม่ๆ ในอนาคตเพื่อให้บรรลุการเติบโตได้ตามเป้าหมาย สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าซันซีลู่กวง เอส แอล จี กำลังการผลิตตามสัดส่วนการลงทุน สามร้อยเก้าสิบหก เมกะวัตต์นั้น การก่อสร้างคืบหน้ากว่าร้อยละ แปดสิบเก้า ในขณะที่สายส่งกำลังไฟฟ้าและสถานีไฟฟ้าย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะสามารถเริ่มเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในช่วงไตรมาส สี่ ปีนี้ ทั้งนี้ เอส แอล จี เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง Ultra Super Critical ที่มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม High Efficiency Low Emission เอช อี แอล อี โดยผลิตไฟฟ้าคุณภาพผ่านสายส่งกระแสไฟฟ้าแรงสูง หนึ่งพัน กิโลวัตต์ ซึ่งจะมีคุณลักษณะส่งไฟฟ้า ในระยะไกลและในปริมาณมาก โดยมีอัตราความสูญเสียต่ำ อีกทั้งยังสามารถผลิตไอน้ำส่งให้ชุมชนเมืองฉางจื้อ ซึ่งอยู่ใกล้บริเวณที่ตั้งโรงไฟฟ้าเหล่านี้ ล้วนตอบโจทย์ทิศทางการพัฒนาตลาดไฟฟ้าในจีน ซึ่งมุ่งเน้นเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย มีเสถียรภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับไตรมาสที่ สาม ที่ผ่านมา โรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี ในไทยมีค่าความพร้อมจ่ายไฟ Equivalent Availability Factor อี เอ เอฟ ที่อัตราร้อยละ หนึ่งร้อย ส่วนโรงไฟฟ้า เอช พี ซี ในสปป.ลาวมีค่า อี เอ เอฟ ที่อัตราร้อยละ เจ็ดสิบสอง ซึ่งกลับมาเดินเครื่องเป็นปกติภายหลังปรับปรุงประสิทธิภาพของหน่วยผลิตที่ สาม ให้มีเสถียรภาพและมุ่งรักษามาตรฐานค่า อี เอ เอฟ เฉลี่ยสำหรับปีนี้ที่อัตราร้อยละ แปดสิบ ในขณะที่โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วม สาม แห่งในจีน เดินเครื่องจ่ายไฟฟ้าและไอน้ำต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนและโรงงานอุตสาหกรรม นายกิระนแหวะกล่าวว่าภายใต้กลยุทธ์ Greener and Smarter ของกลุ่มบ้านปู บ้านปูพาวเวอร์มุ่งสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนโดยคำนึงถึงหลักสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลกิจการ Environmental Social and Governance อี เอส จี เพื่อเพิ่มมูลค่า และรักษาสมดุลระหว่างกระแสเงินสดและผลตอบแทนแก่ผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม โดยล่าสุดบ้านปูพาวเวอร์เตรียมเข้าคำนวณดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap Index นับตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเพิ่มน้ำหนักลงทุนของนักลงทุนสถาบัน ทั้งในและต่างประเทศเพราะสะท้อนถึงการมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องสูง ตอกย้ำว่าบ้านปูพาวเวอร์ให้ความสำคัญกับการสร้างผลตอบแทนที่ดีให้แก่ผู้ถือหุ้น นอกจากนี้บ้านปูพาวเวอร์ยังคงเดินหน้าสู่การขยายกำลังผลิตให้ได้ถึง ห้าพันสามร้อย เมกะวัตต์ เทียบเท่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย สาม ยุทธศาสตร์คือ หนึ่ง ผนึกพลังร่วมภายในกลุ่มบ้านปู เพื่อต่อยอดการพัฒนาและดำเนินธุรกิจผลิตไฟฟ้าในประเทศที่บ้านปู มีธุรกิจอยู่เช่นสหรัฐอเมริกา สอง มุ่งแสวงหาโอกาสการลงทุนในประเทศที่มีการเติบโต ทางเศรษฐกิจและมีความต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงในแถบเอเชียแปซิฟิก ซึ่งผสมผสานระหว่างการลงทุนในโครงการที่ดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วที่สามารถสร้างกระแสเงินสดทันที กับการลงทุนแบบกรีนฟิลด์ที่ต้นทุนต่ำกว่าและสร้างกำไรได้มากกว่า โดยใช้เทคโนโลยี เอช อี แอล อี เพื่อส่งมอบพลังงานไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพในราคาที่เหมาะสมและมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สาม ผลักดันการเติบโตของธุรกิจพลังงานหมุนเวียน และเทคโนโลยีพลังงานผ่านการลงทุนในบ้านปูเน็ก เพื่อเสริมธุรกิจผลิตไฟฟ้าให้แข็งแกร่ง และสอดรับกับกระแสพลังงานแห่งโลกอนาคตได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสามยุทธศาสตร์ดังกล่าวจะทำให้บ้านปู พาวเวอร์สามารถต่อยอดโอกาสทางธุรกิจไฟฟ้าต่อไปได้ เช่นลงทุนธุรกิจโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในสหรัฐอเมริกา และธุรกิจพลังงานหมุนเวียนในเวียดนาม เป็นต้น และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Post Today ด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอแก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ